หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานเกษตร เรื่องการจัดตู้ปลาสวยงาม วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ วัสดุรองตู้ปลานะครับในการจัด ตู้ปลาสวยงามนะครับ ได้แก่พวกทรายหยาบกรวด และก็เศษปะการัง ปกติใช้เพื่อช่วยรองพื้นตู้ปลาทำให้แลดูสวยงาม แต่ปัจจุบันมักใช้เพื่อช่วยในการระบบกรองน้ำนะครับใต้ทราย เป็นตัวช่วยกักตะกอนและสิ่งสกปรกต่างๆเอาไว้ นอกจากนั้นจะมีประโยชน์สำหรับปลูกพันไม้น้ำ เป็นที่ยึดเกาะของรากพันไม้น้ำ ให้ลำต้นอยู่ใต้นะครับได้อย่างมั่นคงแล้วก็จะทำให้สภาพของตู้ดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะครับ วัสดุรองตู้ปลานะครับก็ได้แก่พวกทรายหยาบกรวดแล้วก็เศษปะการัง ซึ่งปกตินะครับใช้เพื่อรองพื้นตู้ปลาทำให้ดูสวยงาม แต่ว่าปัจจุบันก็มักนะครับช่วยในระบบกรองน้ำนะครับใต้ทรายเป็นตัวช่วยกักตะกอนและสิ่งสกปรกต่างๆเอาไว้นะครับ นอกจากมีประโยชน์สำหรับปลูกพันไม้น้ำแล้วนะครับ ก็ยังทำให้รากของพันไม้น้ำนะครับ อยู่ได้อย่างมั่นคง แล้วก็ทำให้ตู้ดูมีความเป็นธรรมชาตินะครับ การใช้วัสดุรองพื้นตู้ปลาเหล่านี้จะต้องมีการล้างให้สะอาดก่อนใช้ หากต้องการฆ่าเชื้อโรคและพยาธิต่างๆ ก็ควรจะแช่เกลือนะครับ น้ำเกลือเข้มข้นทิ้งไว้1คืน จากนั้นฉีดน้ำล้างแล้วก็แช่น้ำจืดทิ้งไว้นะครับ เรามาดูพันไม้น้ำกันบ้างนะครับ ที่นำมาใช้ในการจัดให้เกิดความสวยงามนะครับ พันไม้น้ำเป็นพืชน้ำที่นำมาประดับทำให้ตู้ปลานะครับ ดูมีชีวิตชีวาและเป็นธรรมชาติได้อย่างมาก มีส่วนช่วยในการลดสารประกอบต่างๆ ที่เกิดจากตัวปลาและเศษอาหารในระหว่างการเลี้ยงปลา พันไม้น้ำที่นิยมนำมาปลูกประดับในตู้ปลาในปัจจุบันก็มีมากมายหลากหลายชนิด แต่ก็อาจจะถูกทำลายนะครับจากปลา สวยงามบางชนิดเช่นปลาทอง เช่นปลาทองนะครับทำให้มีการผลิตพันธุ์ไม้น้ำเทียมจากพลาสติกซึ่งมีลักษณะกับพันธุ์ไม้น้ำตามธรรมชาติใช้เพื่อทดแทนนะครับ ควรเปลี่ยนวัสดุรองพื้นเก่าออกทั้งหมดนะครับเอาของใหม่ที่สำรองไว้ใส่แทนถึงแม้ว่าจะมีการล้างวัสดุรองพื้นเพื่อกำจัดตะกอนและก็สิ่งหมักหมมอยู่เป็นประจำทุกเดือนก็ตาม แต่ก็มีคราบต่างๆสะสมอยู่ซึ่งหากนะครับดมที่วัสดุกรองจะได้กลิ่นเหม็นเน่าเด่นชัด จึงควรเปลี่ยนเอาวัสดุกรองเก่านี้ออกมาตากแดดให้แห้งสนิทเป็นเวลา 4-5 วันโดยมีการเกลี่ยนะครับสลับทิศทางนะครับวันละครั้งเมื่อแห้งสนิทดี และเมื่อหมดกลิ่นแล้วจึงเก็บไว้เป็นตัวสำรองสำหรับการเปลี่ยนนะครับในการจัดตู้ปลาในครั้งต่อๆไปก็เป็นการเปลี่ยนสลับหมุนเวียนกันไปนะครับ เรามาดูวัสดุตกแต่งนะครับตัวหินประดับนะครับ หินประดับนะครับจะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่จะนำมาวางประดับตกแต่งนะครับภายในตู้ปลาเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นมีรูปทรงต่างๆทั้งที่เป็นแท่งตั้งตรงทรงกลมแหว่งเว้าหรือจะเป็นโพรงนะครับมีปลาบางชนิดที่ชอบว่ายวนเวียนอยู่ใกล้กับก้อนหินหรืออาศัยอยู่ตามโพรงหินนะครับนะที่เรานำมาประดับในตู้ปลานี้นะครับเช่นปลาทรงเครื่อง ปลากาแดงปลาเสือตอและปลาหมูการจัดวางหินประดับยังอาจช่วยนะครับกำบังท่อพ่นน้ำท่ออากาศหรือ กล่องกรองได้ด้วยนอกจากนั้นแล้วครับปลาบางชนิดเช่นปลาเทวดาและกลุ่มปลาหมอสวยงาม ทั้งหลายนี้ก็ยังชอบนะครับในการที่เรานำวัสดุมาตกแต่งเพิ่ม เรามาดูในเรื่องของเปลือกหอยกันบ้างนะครับเปลือกหอยนะครับเป็นเปลือกของหอยทะเลทั้งหอยกาบเดี่ยวและหอยกาบคู่ที่นำมาตกแต่งทำให้ตู้ปลาดูมีจุดเด่นสวยงามมากขึ้นเปลือกหอยที่ใช้มักจะเป็นเปลือกหอยขนาดใหญ่ได้แก่หอยสังหนามนะครับหรือเราเรียกอีกอย่างได้ว่าหอยมะระหอยตีนช้างและหอยมือเสือซึ่งเปลือกหอยเหล่านี้ค่อนข้างมีขนาดใหญ่มากจึงทำให้ตู้ปลามีจุดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันก็มีความนิยมในการสะสมเปลือกหอยทะเลกันมากยิ่งขึ้นจึงทำให้มีการนำเปลือกหอยหลายชนิดมาจำหน่ายตามร้านขายปลาสวยงามมากด้วยนะครับทำให้สามารถเลือกเปลือกหอยแปลกๆมาตกแต่งตู้ปลาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ของตกแต่งต่อมานะครับภายในตู้ปลาก็คือรูปจำลองนะครับ รูปจำลองเป็นวัสดุจำลองรูปทรงต่างๆนะครับมีทั้งรูปคนสัตว์สิ่งของสิ่งประดิษฐ์ขอนไม้และพันไม้น้ำต่างๆเช่นรูปเด็กยืนปัสสาวะรูปเด็กตกปลานะครับมี อาแปะนะครับตกปลาก็นำมาใช้ด้วยได้นะครับรูปแมวน้ำรูปเปลือกหอย รูปสะพานนะครับ ก็เป็นวัสดุที่เน้นสีสันให้สวยงามและรูปทรงดูสะดุดตาเพื่อทำให้ตู้ปลาดูมีจุดเด่นโดยส่วนใหญ่จะมีท่อนะครับสำหรับต่อสายลมเพื่อทำให้วัสดุจำลองบางชนิดมีการเคลื่อนไหวและมีการเพิ่มออกซิเจนนะครับละลายน้ำไปด้วยในตัวทำให้รูปจำลองมีบทบาทสำคัญในการเลี้ยงปลาสวยงามด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วนะครับก็คือแผ่นภาพนะครับ อาจจะเป็นแผ่นภาพโปสเตอร์นะครับเป็นแผ่นภาพพลาสติกนะครับที่เขาทำขึ้นมาโดยเฉพาะที่ปัจจุบันเรานิยมเรียกกันว่าวอลเปเปอร์สำหรับติดตู้ปลานะครับ เพื่อทำเป็นฉากหลังนะครับแผ่นภาพพื้นหลังตู้ปลาสวยงามนะครับใช้สำหรับติดเป็นฉากประกอบด้านหลังของตู้ปลานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นภาพทิวทัศน์ใต้น้ำทำให้ตู้ปลาดูเป็นธรรมชาตินะครับมีความสวยงามนะครับทำให้เราสามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับการดูปลาที่เราเลี้ยงแม้ว่าเราจะเลี้ยงปลาภายในตู้ของเราจำนวนไม่มากนะครับแต่วอลเปเปอร์เหล่านี้ก็มีหลากหลายชนิดนะครับมีทั้งเป็นพันไม้น้ำอย่างเดียวหรืออาจจะมีรูปปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่ ก็แล้วแต่ว่า เราจะนำนะครับหรือว่าเราต้องการรูปแบบใดเพื่อนำมาใช้แปะติดกับตู้ปลานี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่นักเรียนจะเห็นว่าในการที่เราจัดตู้ปลานะครับเราก็ต้องศึกษาหาความรู้กันก่อน นี่ก็เป็นการสรุปช่วงท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในการที่เราได้หาความรู้นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดตู้ปลาของเรานะครับได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เกิดความสวยงามแม้ว่านักเรียนจะจัดตู้ปลาเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับก็จะมีหลักการคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าสัดส่วนของตู้ปลาที่นักเรียนจะทำการจัดเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปวัสดุที่ใช้ก็มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตู้ปลาที่นักเรียนจะจัดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครูก็คิดว่า คงจะได้รับประโยชน์นะครับในการที่นักเรียนอาจจะเลี้ยงปลานะครับเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเลี้ยงสัตว์เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินเพื่อให้ เราได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญนะครับความรู้ตรงนี้ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นแนวทางในการที่นักเรียนนะครับจะนำไปประกอบอาชีพของตนเองได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ สำหรับการเรียนของครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นจบลงแล้วนะครับ ครั้งหน้าเรามาดูประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน